สวัสดีครับทุกคนผมคนบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเตือนภัยสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับ SMS แนบลิงก์นะครับหลอกให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet หมื่น บาทตามรูปภาพนี้เลยนะครับ ทางรัฐบาลนะครับขอย้ำเลยนะครับ ไม่มีนโยบายส่ง SMS แนบลิงก์ให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอล wallet หมื่น บาทนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ ให้เราสังเกตดูลิงก์ที่แนบมานะครับ มันจะเป็นลิงก์ที่ลงท้ายด้วย .cc นะครับ อันนี้คือลิงก์ปลอมนะครับ มิจฉาชีพแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นลิงก์ของหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะครับ จะต้องเป็น .co.th นะครับ แต่เราไม่ควรกดลิงก์เข้าไปนะครับ เพราะว่าทางรัฐบาลหรือหน่วยงานภาครัฐนะครับ จะไม่มีการส่งลิงก์แนบมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ ขอให้เพื่อนๆนะครับระมัดระวังอย่ากดเข้าไปเด็ดขาดนะครับ เพราะมันเป็นแก๊งมิจฉาชีพ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ อาจจะโดนแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ หรือดูดเงินในบัญชีของเราก็ได้นะครับ สวัสดีครับ